เจสันเพนเดนแข้งลูกครึ่งเวียดนามฝรั่งเศสวัย 23 ปี อดีตเยาวชนทีมชาติฝรั่งเศส ปัจจุบันค้าแข้งในศึกฟุตบอลเมเจอร์ลีกของอเมริกา กับสโมสรนิวยอร์กเรดบูลออกมาสัมภาษณ์กับสื่อว่า เขาพร้อมที่จะก้าวเข้ามารับใช้ทีมชาติเวียดนาม หากได้รับการติดต่ออย่างจริงจัง จากสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนาม ซึ่งในเวลานี้สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือ ยกระดับฝีเท้าตัวเองในสโมสร เพื่อประโยชน์ของตัวเขาเองกับสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนาม ล่าสุดเจสันเพนเดนให้สัมภาษณ์ผ่านซิงค์สื่อเวียดนามว่า ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เขาหวังว่าจะมีโอกาสรับใช้ทีมชาติเวียดนาม อย่างไรก็ตามเขายังไม่ได้รับการติดต่อจากสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามอย่างจริงจัง เวลานี้สิ่งที่ทำได้คือปรับปรุงคุณภาพฝีเท้าของตัวเองต่อไป นอกจากนั้นในช่วง 2019 ที่ผ่านมาในศึกเอเชียนคัพที่ UAE เคยเกริ่นเอาไว้ว่าเวียดนามเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ตัวเขาถูกเลี้ยงดูด้วยวัฒนธรรมเวียดนามตั้งแต่อาหาร เรื่องราวต่างๆ เช่นเพลงไปจนถึงภาพยนตร์ สำหรับเจสันเพนเดนแข้งวัย 23 ปี ชื่อเต็มๆคือเจสันควงวินเพนเดน มีพ่อเป็นชาวฝรั่งเศสแม่เป็นเวียดนาม เริ่มต้นฟุตบอลในทีมเยาวชนของซาเชลเรส ก่อนจะย้ายไปเป็นนักเตะเยาวชนของโซโช และพร้อมกับก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในปี 2016 ก่อนย้ายไปค้าแข้งในสหรัฐช่วงปี 2020 อดีตที่ผ่านมาเคยติดทีมชาติเยาวชนฝรั่งเศสในรุ่นอายุ 16 และ 18 ปี สื่อเวียดนามตีข่าว คอนซาโดเรซัปโปโล ให้ความสนใจในการคว้าตัวเหงียนกวงไห่แนวรุกทีมชาติเวียดนามมาร่วมทัพ โดยแฟรงค์ฟรานยิส เอเย่นส่วนตัวของกวงไห่เปิดเผยในเรื่องนี้ว่า ปัจจุบันเจลีกสนับสนุนให้สโมสรต่างๆ เปิดรับผู้เล่นอาเซียนมากขึ้น เนื่องจากเป็นนโยบายทางการตลาดของเจลีกให้ได้รับความนิยม ที่ผ่านมาซัปโปโรได้ยื่นเจรจากับทางฮานอย FC แล้ว ทำให้เป็นไปได้ว่าเหงียนกวงไห่มีโอกาสสูงที่จะได้ไปเล่นทีมเดียวกับดาวเตะทีมชาติไทยอย่างชนาธิปสงกสิน สื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามบุกสัมภาษณ์อดีตกุนซือทีมชาติไทยสตีฟดาร์บี้ว่าหากมีการจัดแข่งขันคัดบอลโลกณสนามกลางขึ้นมาจริง ทีมในกลุ่ม G ใครจะได้เปรียบมากที่สุด ซึ่งดาร์บี้ได้เปรียบเทียบให้เวียดนามได้เห็นภาพอย่างชัดเจน UAE คือทีมที่มีเม็ดเงินมหาศาลและมีผู้เล่นเป็นมืออาชีพหลายคน อย่าให้ UAE ได้ไปแข่งในการเป็นเจ้าภาพสนามกลางอย่างเด็ดขาด เพราะจะทำให้ทุกทีมเสียเปรียบทันที อีกทั้งจะไปเปรียบเทียบกับนักเตะไทยไม่ได้ เพราะปัจจุบันนักเตะไทยจำนวนหลายคนมีพัฒนาการดีมากๆ โดยเฉพาะผู้เล่นดีที่สุดของไทยในปัจจุบันก็ไม่ได้เล่นที่ประเทศไทย ซึ่งพวกเขาหากได้ไปเล่นที่สนาม แทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย อย่างธีราทรที่กำลังค้าแข้งอยู่กับเอฟฟารินอสเขาก็ไปเล่นที่สนามกลางมาแล้วบนเวที ACL ที่กาตาร์ประสบการณ์ของพวกเขาเหล่านี้จะช่วยทีมชาติไทยได้เยอะมาก ซึ่งสตีฟดาร์บี้ฟันธงหากมีการจัดการแข่งขันณสนามกลางขึ้นมาจริงๆ ทีมที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดในสนามกลางนั้นก็คือทีมชาติเวียดนาม โดยสตีฟดาร์บี้ยังระบุอีกว่าสิ่งที่เวียดนามต้องทำอย่างเร่งด่วนก็คือรีบเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันสนามกลางที่เวียดนามให้ได้เท่านั้น ซึ่งนั่นเป็นคำอธิบายของสตีฟดาร์บี้ต่อสื่อเวียดนามที่ชัดเจนและมองเห็นภาพอย่างมาก